สวัสดีครับ อัปเดตข่าวสารฟุตบอล สื่ออิตาลีอ้างคิมมินแจตกลงเซ็นซบผีแล้ว สื่ออิตาลีรายงานว่าคิมมินแจกองหลังนาโปลีบรรลุข้อตกลงเซ็นสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะย้ายเข้าร่วมทีมผีแดงในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนี้ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวอย่างหนักกับกองหลังวัย ยี่สิบหก ปีช่วงซัมเมอร์นี้ เนื่องจากเอริกเทนฮักต้องการเสริมความแข็งแกร่งในเกมรับ อย่างไรก็ตามผีแดงต้องเผชิญกับการแข่งขันจากเปแอสเชและนิวคาสเซิลที่พยายามแย่งชิงข้อตกลงของพวกเขา นาโปลีต้นสังกัดของคิมก็ยังพยายามขัดขวางการย้ายทีม หลังจากมีรายงานว่าได้ข้อเสนอสัญญาใหม่ให้กับเขาเพื่อยกเลิกค่าฉีกสัญญาด้วย ตามรายงานในอิตาลียูไนเต็ดเอาชนะการแข่งขันเพื่อคว้าลายเซ็นของดาวเตะทีมชาติเกาหลี อันมันติโนรายงานว่าคิมได้ตกลงเซ็นสัญญากับยูไนเต็ดและจะย้ายเข้าร่วมสโมสรในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนี้ รายงานเพิ่มเติมว่าเขายอมรับข้อเสนอจำนวน เก้า ล้านปอนด์ต่อฤดูกาล ซึ่งเท่ากับราว หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ คิมมีฤดูกาลประเดิมที่ยอดเยี่ยมในเซเรียอาหลังย้ายจากเฟเนบาเช่มายังนาโปลีเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง เขาลงเล่นไป สี่สิบห้า นัดในขณะที่ทีมของลูชาโน สปัลเลตติคว้าแชมป์เซเรียอาเป็นครั้งแรกในรอบ สามสิบสาม ปี หากเป็นไปตามรายงานดังกล่าวคิมในฐานะแข้งใหม่คนแรกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะมีผู้เล่นคนอื่นๆตามเข้ามายังถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดอีกมากมายหลากหลายคนเลย ตอนนี้สโมสรยังอยู่ในขั้นตอนเจรจาเพื่อคว้าตัวเมสันเมาท์กองกลางเชลซี โดยตอนนี้ทีมของเทนฮักเป็นผู้นำในการล่าตัวดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีด้วย นี่ก็รอข่าวการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับ รอประกาศ Official นะครับ ก็เป็นข่าวดีของผีแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ของมันต้องมี